อยากเปิดโหมดมืออาชีพสร้างรายได้จาก Facebook ต้องทำยังไงนะคะ ต้องบอกว่าวันนี้ก็มาจะสรุปให้ฟังนะคะว่า เพื่อนๆต้องการเปิดโหมดมืออาชีพเพื่อสร้างรายได้ต้องทำอย่างไรบ้าง มันเป็นคำถามหลังไมค์นะคะ ดังนั้นข้อแรกเลย เพื่อนๆลงคลิปไปแล้วหรือยังคะ ต้องบอกอย่างนี้นะคะว่าการจะสร้างรายได้จาก Facebook เนี่ยเพื่อนๆต้องลงคลิปอย่างสม่ำเสมอนะคะ เฟซบุ๊กชอบความสม่ำเสมอ ดังนั้นบางคนบอกว่ากังวลจังเลย ไม่มีผู้ติดตามใครจะมาดู ฉันต้องบอกว่า Kruwi ทำคลิปไว้แล้วนะคะว่าใครจะเป็นคนมาดูเรา อย่างน้อยเพื่อนๆต้องลงคลิปก่อนนะคะ เพื่อที่ว่าสต็อกในคลิปของเราเนี่ยมันต้องมีนะคะ ดังนั้นต้องสร้างคอนเทนต์ คอนเทนต์เพื่อนๆก็ต้องสร้างมาจากสิ่งใกล้ตัวเรานี้แหละ จำเป็นที่สุดนะคะ สำคัญที่สุดนะคะ แล้วก็เท่าที่สังเกตนะคะ อย่างที่สอง เพื่อนๆต้องไม่ผิด กฎนะคะ มาตรฐานชุมชน เพื่อนๆบางคนเนี่ยยังทำผิดกฎอยู่ บางที Kruwi ก็ไม่กล้าไปเตือนนะคะ ถ้าเราคิดว่าเราใช้ คลิปเรียวเพื่อสร้างความบันเทิง อันนี้เพื่อนๆสามารถทำได้เลยนะคะ ถ้าในกรณีที่เราอยากสร้างรายได้จาก Facebook เนี่ยนะคะ การลงคลิปของเรานะคะ ต้องไม่ ติดเพลงลิขสิทธิ์นะคะ เพื่อนๆบางคนบอกว่าอยากใส่เสียงเพลงไปด้วย เพื่อนๆคะ อันนี้ถือว่าผิดกฎนะคะ ไม่ได้ห้ามทำนะคะ แล้วก็อย่างที่สองนะคะ ห้ามติดลายน้ำหรือโลโก้นะคะ เพื่อนๆบางคนบอกว่าฉันไม่ได้เล่นแค่แพลตฟอร์มเดียว ฉันยังเล่นอย่างอื่น ไม่ว่าจะเป็น TikTok นะคะ ที่เป็นที่นิยมนะคะ ต้องบอกแบบนี้เพื่อนๆลงคลิปเดียวก่อนค่ะ แล้วถึงจะไปลงแพลตฟอร์มอื่น อันนี้ก็สามารถทำได้นะคะ เห็นไหม two in one เลยด้วย การทำแบบนี้นะคะ ถือว่าไม่ผิดกฎ ก็ห้ามนะคะ ห้ามให้ติดลายน้ำของแพลตฟอร์มอื่น ดังนั้นเป็นข้อแนะนำนะคะ อย่างที่สามก็คือห้ามดูดคลิปของคนอื่นมาลง อันนี้ผิดกฎนะคะ และอย่างผิดในเรื่องของลิขสิทธิ์อีกด้วย อันนี้เป็นกฎข้อห้ามที่เราต้องนึกถึงนะคะ แล้วอย่างที่สามเลยคือ เพื่อนต้องลงมือทำเลยค่ะ ลองผิดลองถูกเลย ลงมาเจอปัญหาจริงๆเลย ทุกอย่างจะไม่สามารถเริ่มต้นได้ถ้าเพื่อนๆยังไม่ลงมือทำนะคะ ดังนั้นถามมาเนี่ย Kruwi ก็ตอบไปในลักษณะที่เป็นคำแนะนำ แต่สิ่งที่เพื่อนๆจะต้องเจอน่ะก็คือปัญหา เราต้องเรียนรู้จากปัญหาเฉพาะหน้าจริงๆนะคะ พอเรียนรู้เราก็ค่อยๆแก้ไขกันไป อันนี้ก็ต้องบอกว่า ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะ จะบอกว่า สาม วิธีที่ Kruwi แนะนำให้น่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ แล้ววันนี้เพื่อนๆลงคลิปแล้วหรือยังคะ ถ้าอย่างนั้นเพื่อนๆไปลงคลิปก่อนเลยนะคะเพื่อนๆ ก็ขอให้มีความสุขนะคะ แล้วก็ประสบความสำเร็จอย่างที่วางไว้ทุกอย่างนะคะ มีความสุขนะคะ